ป้าจานสกปรกเปลี่ยนใหม่เลย
จ้าได้จ้า นี่จ้ะ
ป้า จานยังไม่สะอาดเลยเนี่ยป้าเช็ดยังไงเนี่ยโอ้โหฉันไม่โกงไม่กินไปแล้วป้าไม่ถูกหลักอนามัยเลยแล้วดูผ้าเช็ดจานนี่ผ้าเช็ดจานก็สกปรกแบบเนี้ยแล้วจานมันจะสะอาดได้ยังไงป้าป้าต้องเอาจานไปล้าง
คนอื่นเขาก็กินกันแบบนี้นะ
คนอื่นกินแต่ฉันไม่กินฉันเคยท้องเสียถ้าเกิดว่าฉันเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาป้ามีเงินจ่ายค่าหมอให้ฉันไหม
ไม่มีหรอกป้าก็เป็นแค่แม่ค้าธรรมดา ขายวันต่อวันน่ะป้าจะเอาเงินมาจากไหน
ถ้างั้นอ่ะป้าก็เอาจานไปล้างสิฉันจะได้ช่วยซื้อป้ากินไง
เออก็ได้ก๊อกน้ำมาอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวป้าลงไปล้างให้นะรอเดี๋ยวนะ
โอ้ยนางแอนทำไมอยู่ได้ช้าๆร้อนจะตายเลยเนี่ย
โอ้ยรู้แล้วอยู่เฉยๆสิอยากรวยไหมเล่า
โอ้ยแต่ไม่ไหวแล้วฉันร้อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ย
แค่นี้ก็ได้ไปเร็วๆก่อนที่นางแก่มันจะมาเร็วๆ ไป
โอ้ย
อ้าวลูกค้าหายไปไหนหมดวะเนี่ยอุตส่าห์ไปล้างจานมาอย่างดีเลยเฮ้ย เออ เอ้า ข้าวผัดในหม้อเราหายไปไหนหมดเนี่ย ใครมันมาขโมยข้าวผัดของเราไปวะเนี่ย แล้วเราจะเอาอะไรขายวะเนี่ย โอ้ย โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนขายอ่ะ พี่ขอกินก่อนได้ไหมพี่หิวอ่ะ
ได้เลยไม่มีปัญหา
เฮ้ย ทำไมอย่างเงี้ย
นั่นน่ะดิพี่
มึงจะแก่เล่นกลอะไรวะ พี่จำได้ว่าตอนเอามามันยังร้อนๆอยู่เลยนะ
ยายแก่ เล่นตุกติกกับฉันเหรอไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเรากลับไปขโมยใหม่
รอบนี้ให้เกลี้ยงเลยนะ โอ้ย
มันจะหายอีกไหมเนี่ย ถ้าหายคราวนี้คงไม่มีทุนทำขายอีกแล้ว เราต้องสู้ เราต้องรอด อุ้ย ลูกค้าก็ยังไม่มี เราไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
ทางโล่งแล้วจัดการ
เอาดิ
โอ้ย
หมด เร็วๆกว่านี้สิ
โอ้ยเดี๋ยวสิ
เร็วๆสิ
เดี๋ยวสิ
<laughs> ไปเร็วไปที่แก่นั่นก็มาก่อนหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ ฉันขอดูก่อน
จะดูอะไร
เออ
เฮ้ย
ทำไมเป็นแบบนี้อะ
ผีหลอกกันแน่เลยว่ะ เฮ้ย นี่แกเองเหรอ
ใครอะพี่
โอ้ก็ไอเด็กที่เราขโมยปลามาแล้วจับมันโยนน้ำวันนั้นไง
<laughs> วันนี้ได้ปลาตัวใหญ่จังเลยเว้ย
โหพี่มดปลาตัวใหญ่จังเลยอะฉันอยากได้บ้างอะพี่
เฮ้ย ได้ยินเปล่าวะ เมียฉันอยากได้ปลาเว้ย ส่งไปดิ
ไม่ได้นะครับ นี่มันปลาของป้าดาครับ
เฮ้ย มึงกล้าหือเหรอวะฮะ ถ้าไม่ให้อ่ะ อย่าคิดว่าจะหนีไปได้นะเว้ย เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้นี่
อย่าออกไปครับ
เฮ้ย
ไปพี่ ไปพี่
เอาวางคืนไปนะ
โอ้ยไอเด็กเวรเฮ้ยเฮ้ย นี่ ซ่านัก ช่วยครับ ช่วยครับผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ ดูดิ โตเป็นควายแล้วยังว่ายน้ำไม่เป็นอีกกระจอกว่ะ
นั่นดิพี่ พี่รีบไปเหอะรอให้มันมาแย่งปลาเราหรือไง
ไปดิ
ไป เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อน ว่าแต่ มันหายไปไหนวะพี่
สงสัยจมเลยมั้ง ช่างมันเถอะ ไป
เหรอ
มันหายไปไหนอะ
เฮ้ยมันหายไปไหนอะพี่มันหายไปได้ไงวะ
ไม่รู้
เฮ้ยพี่มด เป็นอะไรพี่มด พี่มด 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 พี่มด
เพราะแก ฉันถึงไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของป้าดา ก็เพราะแก ที่ทำให้ป้าดาต้องเดือดร้อน มันก็เพราะแก
ป้าครับ เดี๋ยวผมจะซื้อข้าวต้มปลาป้ายกหม้อเลยจะเอาไปเลี้ยงคนทั้งโรงพักเลยครับ
เฮ้ยตำรวจนี่หว่า คุณตำรวจช่วยจับฉันไปโรงพักทีเร็วๆให้สิคุณตำรวจ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
คุณตำรวจฉันนี่แหละเป็นคนขโมยข้าวต้มของป้านี่ไปเองแล้วฉันก็โดนผีเด็กที่ป้านี่มันเลี้ยงไว้อะมันหลอกฉันนะคุณตำรวจคุณตำรวจช่วยด้วยจับฉันไปเลยจับ โอ๊ย
คุณใจเย็น
นั่นไงมันอยู่นั่นไงมันอยู่นั่นไงคุณตำรวจไม่เห็นเหรอคุณตำรวจ ผัวฉันอะมันจับไอเด็กที่ป้านี่เลี้ยงไว้โยนน้ำอะแล้วมันว่ายน้ำไม่เป็นมันก็เลยจมมาคุณตำรวจตอนเนี้ยคุณตำรวจมันมาแก้แค้นฉันแล้วว่าคุณตำรวจคุณตำรวจช่วยฉันจับเข้าคุกทีนะฉันไม่อยากโดนมันหักคอคุณตำรวจคุณตำรวจนะดูผัวฉันสิผัวฉันนอนสลบอยู่นั่นน่ะเอาผัวฉันไปด้วยคุณตำรวจคุณตำรวจไปเร็วไป
คุณใจเย็น คุณ
คุณตำรวจคุณตำรวจเอาผัวฉันไปด้วย
เสียใจด้วยครับ สามีคุณไม่รอดแล้ว
ฮะ พี่มดโอ๊ยพี่มดฉันไม่น่าโลภอยากได้ของคนอื่นเลยอะพี่มดพี่มดฟื้นสิพี่มดพี่มด โอ๊ยปล่อยคุณตำรวจ
ขอบใจมากนะเจ้าเปียก ที่ช่วยป้า ต่อไปเนี้ย เอ็งไม่ต้องห่วงป้าแล้ว บุญกุศลใดๆที่ป้าเคยทำไว้ป้าขอมอบให้แกนะเจ้าเปียกแกไปสู่สุคตินะเจ้าเปียกเอ้ย
ป้าครับ ผมลาก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะป้าดาค่
สวัสดีครับ
พี่แอนค่
ะ
พี่มดครับ
ะ เช่นเคยเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะดูละครของพวกเราจบไปแล้วสนุกไหมคะทุกคน
สนุกแน่ๆอยู่แล้ว นอกจากความสนุกแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลยเรามีคำถามมาถามนะครับคำถามมีอยู่ว่า
มีอยู่ว่า
มดกับแอนขโมยของป้าดาไปเปิดหม้อมาเจออะไรคะใครรู้ช่วยตอบมาหน่อยนะคะ
อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับและอย่าลืมเลยลืมไม่ได้เลยกด
กดละ
ไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด
subscribe
Subscribe
ซับตะไคร้
ให้พวก
ให้พวกเราด้วย
ด้วยจ้
เราด้วยนะครั
นะคะ
า
บ
อย่าลืมสับตะไคร้นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บิลค่าอาหารค่ะคุณลูกค้า เอ๊ะ VAT 7%กับค่า service charge คืออะไรเหรอครับ ผมไม่ได้สั่งนะ
ขอดูหน่อยนะคะ คุณลูกค้าคะต้องขอโทษด้วยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนบิลมาให้ใหม่นะคะ ผู้จัดการคะผู้จัดการออกบิลให้ลูกค้าผิดหรือเปล่าคะปกติร้านเราไม่ได้เก็บค่า VAT 7% แล้วก็ค่า service charge 10% นี่คะ
นี่ ร้านอาหารไหนๆอ่ะเขาก็เก็บ VAT กับ service charge กันทั้งนั้นเลยอยาก
แต่ปกติถ้าเราจะเก็บเนี่ยเราก็ควรแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนไม่ใช่เหรอคะ แบบนี้มันไม่เท่ากับว่าเราเอาเปรียบลูกค้าเหรอคะ
นี่ ลูกค้าเขาไม่คิดแบบนั้นหรอกจะบอกอะไรให้นะลูกค้าโต๊ะนั้นน่ะโง่จะตาย
ทำหน้าแบบนี้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแน่เลย
ดีม มีอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าคุณอ่านชื่อเมนูไม่ออก
อ๋ออ่านออกสิจ๊ะ งั้นผมเอาเมนูนี้แล้วกันครับ
<laughs> คุณลูกค้าคะ อันนี้มันชื่อร้านค่ะ
เอองั้นผมเอาเมนูอะไรก็ได้ครับที่ขึ้นชื่อของร้านนะครับจัดมาเลยสองที่แล้วก็เครื่องดื่มอ่ะผมขอเป็นน้ำเปล่าครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ฉันก็เอาน้ำเปล่าเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่ผู้จัดการคะผู้จัดการไปตัดสินลูกค้าแบบนั้นมันไม่ดีไม่ใช่เหรอคะ
นี่ เป็นผู้จัดการร้านหรือไงถึงกล้ามาบอกฉันว่าอะไรดีไม่ดีเอามานี่ ถ้าเธอไม่กล้าฉันจัดการเอง ลบ ขอโทษนะคะคือว่าพนักงานคนเมื่อกี้ค่อนข้างหัวช้าค่ะก็เลยทำให้ลูกค้าเสียเวลา ปกติแล้วร้านอาหารหรูระดับเราเนี่ยจะมีการเรียกเก็บ VAT 7%กับ service charge เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปอยู่แล้วค่ะ
อ้าวเหรอครับ ผมไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย
<laughs> แสดงว่าคุณลูกค้าไม่ค่อยได้เข้าร้านอาหารหรูบ่อยๆใช่ไหมคะถึงได้ไม่รู้
ก็ครั้งแรกอะครับพอดีว่าวันเนี้ยเป็นวันครบรอบผมกับแฟนนะครับผมก็เลยอยากจะพาแฟนมากินร้านอาหารดีๆครับปกติอะเรากินแค่ร้านอาหารข้างทางนะครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะที่ลูกค้าไม่รู้ คือแบบนี้นะคะแวต 7% คือภาษีมูลค่าเพิ่มที่รัฐเรียกเก็บจากการซื้อสินค้าหรือว่าบริการทั่วไปค่ะส่วนค่า service charge 10% คือค่าบริการของร้านอาหารที่ไม่รวมกับค่าอาหารค่ะโดยเฉพาะร้านอาหารหรูๆนะคะ
อ๋อ ผมไม่เคยเข้าร้านอาหารหรูเลยครับก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้อะครับ
รู้แบบเนี้ยกินส้มตำข้างทางเหมือนเดิมก็ดีละดีมจะได้ไม่ต้องมาเสียค่าอะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรตัวเองจ่ายเพิ่มแค่100 กว่าบาทเองนานๆกินทีอ่ะดิมจ่ายได้
ถ้าอย่างนั้นค่าอาหารทั้งหมดรวมแวต 7% กับค่า service charge อยู่ที่ยอด 994.50 บาทค่ะ
ครับครับครับ
วันครบรอบแท้ๆแทนที่จะสบายใจต้องมานอยกับค่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ป๊อป นี่ครับ ป๊อป
เฮ้ย ถ้าไม่อยากเสียเพิ่มอ่ะ ก็ไปนั่งกินร้านส้มตำข้างทางนู่น พวกบ้าเอ้ยบ้านนอก นี่เธอทำอะไรอ่ะ
ผู้จัดการ ฉันก็แค่ติดป้ายเตือนลูกค้าค่ะว่าร้านเราเนี่ยจะเก็บค่าแวตแล้วก็ค่า service charge เพิ่ม
ใครสั่งให้เธอทำ
ไม่มีค่ะ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำนะคะ ถ้าผู้จัดการจะเก็บลูกค้าเพิ่มเนี่ย อย่างน้อยเราก็ควรโปร่งใสกับลูกค้าไม่ใช่เหรอคะ
ทำแบบเนี้ย ลูกค้าที่ไหนจะเข้าร้านอีกอย่างคราวหน้าคราวหลังถ้าฉันไม่ได้สั่งให้เธอทำอะไร อย่าเสนอหน้าทำ
แต่ว่า
ไม่มีต่งมีแต่ทั้งนั้นแหละ ถ้าเธอไม่อยากโดนประเมินคะแนนต่ำๆก็ทำตามที่ฉันบอก อย่าลืมสิถ้าเธอโดนประเมินคะแนนต่ำเกินไปเนี่ย เธออาจจะโดนไล่ออกก็ได้
บิว นี่ใช่ร้านที่แกทำงานอยู่หรือเปล่าวะ มีคนโพสต์ว่าร้านแกเอาเปรียบลูกค้า
เสียความรู้สึกจริงๆไปกินข้าวร้านดังตอนเก็บตังค์มีค่าแวต 7%กับค่า service charge ถ้ารู้ก่อนคงไม่เข้าร้านนี้หรอก
ผู้จัดการคะ แย่แล้วค่ะ ลูกค้าที่มากินข้าวร้านเราเมื่อวานโพสต์ด่าร้านค่ะ
ไหนไหน ยอดไลค์ยอดแชร์แค่หลักร้อยคงทำอะไรร้านเราไม่ได้มากหรอก
ผู้จัดการคะแต่ว่า
นี่ จะกลัวอะไรนักหนา ไอคนที่โพสต์เนี่ย มันก็เป็นคนระดับธรรมดาทั่วไปส่วนเพื่อนของพวกมันที่อยู่ในเฟซอ่ะ มันก็คงไม่เคยเข้าร้านอาหารหรูอ่ะ แค่เสียงนกเสียงกาไปสนใจทำไมไปทำงานได้แล้วไป สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
นี่ค่ะเมนู ขอโทษนะคะไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้คุณลูกค้าเคยมาทานอาหารที่ร้านนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าหรอกครับผมมาครั้งแรก
อ๋อค่ะหน้าคุ้นๆค่ะแต่ก็คงจะไม่ใช่ละมั้ง ปกติร้านเรามีแต่ลูกค้าที่แต่งตัวดี มีรสนิยมกว่านี้ รับอะไรดีคะ
เออคือ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะครับ
อ่านไม่ออกแล้วจะสั่งอาหารยังไงล่ะคะ
เอาเมนูเด็ดของร้านก็ได้ครับ
เมนูเด็ดของร้านก็เป็นเมนูเป็ดย่างกับสับปะรดชุบแป้งทอดค่ะ
อ๋อก็ได้ครับ
รอสักครู่นะคะ
อาหารครบแล้วทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
ขอโทษนะคะ คุณลูกค้าเคยมาทานอาหารที่ร้านเราหรือเปล่าคะเหมือนฉันจะเคยเจอคุณลูกค้านะคะ
ไม่นะครับสงสัยจะจำคนผิดนะครับ
อ๋อเหรอคะ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะ
ลูกค้าโต๊ะหนึ่งเรียกเก็บตังค์บิน
ผู้จัดการคะเก็บแวต 7%กับ service charge อีกโดยที่ไม่บอกลูกค้าแบบนี้ลูกค้าเขาจะโอเคเหรอคะ
รู้มากขนาดเนี้ย มาเป็นผู้จัดการร้านเลยไหม ไม่ต้องถามมากเอาบิลไปให้ลูกค้าก็พอ
แล้วถ้าลูกค้าเขาถามล่ะคะจะให้ฉันตอบลูกค้าว่ายังไง
ก็บอกว่ามันเป็นส่วนที่ร้านต้องเก็บอยู่แล้วแค่นั้น
แล้วถ้าลูกค้าเขาถามว่าทำไมไม่แจ้งเขาก่อนล่ะคะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ลูกค้าตัวนั้นน่ะ ซื่อบื้อจะตายขนาดเมนูยังอ่านไม่ออกเลย ยังให้ฉันแนะนำเลย ไปเอาไป ไปสิ
ฉันทำไม่ได้จริงๆค่ะผู้จัดการฉันรู้สึกว่ามันเป็นการเอาเปรียบลูกค้ายังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ก็เพราะว่าซื่อบื้อแบบนี้ไง ถึงเป็นได้แค่พนักงาน ขี้ขลาดนะ มาฉันจัดการเอง นี่บิลค่าอาหารค่ะคุณลูกค้า
นี่ครับค่าอาหาร
คุณลูกค้าคะ มันไม่ครบค่ะ
ครบสิครับผมจ่ายค่าอาหารครบไปแล้วส่วนค่าแวตกับ service เนี่ยผมไม่ต้องจ่ายเพราะผมไม่ได้สั่ง
คุณลูกค้าคะค่า VAT กับค่า service charge เป็นสิ่งที่ร้านต้องเก็บอยู่แล้วนะคะ
แล้วทำไมคุณไม่ระบุให้ชัดเจนล่ะครับ ถ้าคุณไม่ระบุให้ชัดเจนที่หน้าร้านหรือในเมนูเนี่ย แต่มาเก็บทีหลังแบบนี้ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายนะครับเพราะเท่ากับว่าคุณไม่โปร่งใสกับลูกค้า
คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงคะ อ๋อ หรือว่า คุณเป็นพวกเดียวกับลูกค้าที่โพสต์ด่าร้านเราเมื่อวานใช่ไหมคะ
ผู้จัดการคะพอเถอะค่ะเรื่องนี้ผู้จัดการผิดจริงๆนะคะไม่ใช่ลูกค้าทุกคนเขาจะไม่รู้ทันเรื่องพวกนี้
นางบิว นี่แกเข้าข้างลูกค้าเหรอ แทนที่จะเข้าข้างฉัน แกอยากโดนประเมินต่ำๆใช่ไหม
เลิกเอาการประเมินมาขู่ฉันได้แล้วค่ะผู้จัดการ คนที่สมควรโดนการประเมินต่ำๆคือผู้จัดการนั่นแหละค่ะ ผู้จัดการอย่าลืมนะคะ ว่าร้านเนี้ยลูกน้องสามารถประเมินหัวหน้าได้
นี่แกขู่ฉันเหรอ ได้ ฉันจะทำให้แกโดนไล่ออกเดี๋ยวนี้แหละ
หยุด คนที่มีสิทธิ์และพนักงานร้านนี้ออกมีแต่ผมคนเดียวเท่านั้น
ท่านประธาน ถึงว่าล่ะคะหน้าคุ้นๆ
คุณใช่คุณดีมหรือเปล่าครับ
นี่คุณเป็นใครอ่ะ แล้วคุณรู้จักชื่อผมได้ไง
ผมเป็นประธานบริษัท BSC อ่ะที่มีร้านอาหารที่คุณพจน์ด่าอยู่ในเครือ
นี่คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอ
มีคนส่งโพสต์ของคุณให้ผมอ่านอ่ะ ผมเลยอยากพบคุณเพื่อสอบถามรายละเอียด เพื่อจะได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตัวผมเอง
เออท่านประธานคะ ฉันไม่รู้ว่าท่านประธานจะมาค่ะ คือว่า
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วแหละ ผมเห็นได้ด้วยตาของผมแล้ว ว่าความจริงเป็นยังไงคุณคงคิดว่าผมไม่สนใจโพสต์ของลูกค้าคนนั้นใช่ไหม
เป็นไงล่ะคะผู้จัดการ โพสต์ยอดแชร์ไม่ถึง100แต่ว่าไปถึงท่านประธานนะคะ
คือว่าท่านประธานคะ ดิฉันขอโทษค่ะท่านประธาน
คุณไม่ต้องมาขอโทษ รู้ไหมความผิดที่คุณทำอ่ะ มันทำให้ร้านผมเดือดร้อนขนาดไหนเพื่อชดเชยให้กับลูกค้าที่โดนคุณเอาเปรียบอ่ะ คุณต้องชดใช้ด้วยการออกจากร้านผมไปซะ
ท่านประธานท่านไล่ฉันออกแล้วใครจะเป็นผู้จัดการที่ร้านล่ะคะ
ผู้จัดการร้านอ่ะ มีคนอยากเป็นเยอะแยะ แต่ผู้จัดการร้านที่ดีอ่ะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและก็โปร่งใส ไม่ใช่ใครจะเป็นก็ได้ที่แน่ๆไม่ใช่คุณ
ท่านประธาน
เชิญครับ เชิญคุณออกไปจากร้านผมไปแล้วครับ
โหยไม่ง้อก็ได้วะ
เดี๋ยวก่อนครับ เอาเงินวางไว้ตรงนี้นะครับมันเป็นเงินของร้าน ส่วนคุณน่ะ ผมจะแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้จัดการร้านชั่วคราวในระหว่างที่ทางร้านหาผู้จัดการคนใหม่แต่ถ้าหากคุณพิสูจน์ฝีมือและความสามารถของคุณได้ ผมจะให้คุณเป็นผู้จัดการร้านต่อไป
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ